พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่สามร้อยสี่สิบหก
เขาเกือบจะตัดหัวของข้าอยู่แล้ว เจ้าฟ่าน เจ้าเป็นคนเดียวที่เป็นภัยคุกคามต่อข้า เจ้าจะต้องตาย เฮ้ยจับแกได้แล้ว ฮ่า ฮะ อ๋อ ไอวิชานี่มันคาดเดาไม่ได้เลยจริงๆ ข้าอ่านไม่ออกเลยว่าเขาจะทำอะไรต่อไป ทั้งหมดที่ข้าทำได้ก็มีแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทาง นี่พวกเจ้ามัวยืนดูอะไรกันอยู่เล่า รีบๆเปิดค่ายกลแซ่
แต่แต่ว่านายน้อยคนโต ท่านบอกให้พวกเรารออีกหน่อยไม่ใช่หรอ
ข้ารอนานกว่านี้ไม่ได้แล้วเปิดค่ายกลบ้านั่นเดี๋ยวนี้
เร็วๆเข้า รีบเปิดค่ายกลเร็ว อาณาเขตถูกปิดผนึกอย่างนั้นเหรอ เขามองเนตรศักดิ์สิทธิ์แห่งช่องว่างมิติของข้าออกทะลุปรุโปร่งเลย เจ้าจอมวางแผนอันดับหนึ่ง
ข้าว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะใช้ค่ายกลนั่นนะ เท่าที่ข้ารู้เจ้าเด็กนั่นน่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับค่ายกลเหมือนกัน ยิ่งเราใช้ค่ายกลผนึกอาณาเขตช้าเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีเท่านั้นเพราะเราจะสามารถใช้มันจัดการเขาในตอนที่เขาไม่ทันตั้งตัวได้
แต่ว่า
แต่ว่าถ้าเราไม่ใช้มันตอนนี้ข้าเกรงว่าชิงเทียนจะไม่สามารถทนถึงตอนนั้นได้นะ ท่านเหลิง ไอ้เจ้าเด็กนั่นน่ะ มีโอกาสที่จะสามารถหนีรอดออกมาจากค่ายกลได้ไหมหลังจากที่มันถูกเปิดใช้งานแล้ว
ต่อให้เป็นสุดยอดปรมาจารย์ทางด้านค่ายกล โอกาสที่เขาจะหนีรอดออกมาได้นั้นก็มีน้อยมาก
งั้นก็ไม่มีปัญหานะสิ ท่านน่ะกังวลมากเกินไปแล้ว ถ้าเขามีเวลามากพอเขาอาจจะมองค่ายกลนี้ได้ออกแต่ว่าในเมื่อโอกาสของเขาแทบจะไม่มีอยู่เลยแล้วท่านจะกลัวอะไรอยู่อีกล่ะ
ไม่หรอก ถ้าข้าได้ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ข้าจะต้องทำให้แน่ใจว่าข้าจะปิดผนึกโอกาสชนะทั้งหมดจากศัตรูของข้า และข้า จะยิ่งทำมันอย่างระมัดระวังขึ้นเป็นสองเท่าถ้าข้าเจอกับศัตรูที่อันตราย
เฮ้ย การปะทะกันระหว่างจอมวางแผนเนี่ย มันช่างโหดร้ายยิ่งกว่าการต่อสู้กันของเราจอมยุทธซะอีก
ค่ายกลปิดผนึกระดับหก ค่ายกลจุลจักรวาลโคจร การอยู่ในค่ายกลนี้มันก็เสมือนว่าเจ้าอยู่ในอีกโลกหนึ่ง วิธีเดียวที่จะสามารถหนีรอดไปได้ ก็คือต้องปลดปล่อยพลังที่แข็งแกร่งที่สามารถทำลายผืนสวรรค์และก็พื้นปฐพีของค่ายกลนี้ได้ ด้วยพื้นที่ที่ถูกปิดผนึกนี่ การเคลื่อนไหวหายตัวไปมาของข้าก็เท่ากับว่าถูกปิดตาย การต่อสู้ครั้งนี้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไปแล้ว และมันมีเพียงแค่ทางเลือกเดียวเท่านั้น หวงปู้ชิงเทียน และทางเลือกนั้นก็คือต้องชนะเท่านั้น หรือไม่ก็ต้องตาย ฮ่าฮ่าฮ่าเข้ามาเลยโจฟาน เฮ้ยฮ่าฮือฮ่า ฮ่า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  เฮ้ย เฮ้ย ยาก ฮ่า อัก เฮ้ย โอ้ โจฟาน นี่เราปะทะกันยังไม่ถึงหนึ่งพันครั้งเลยนะ แต่ว่าเจ้ากลับเหนื่อยซะแล้วเหรอฮะ หวงปู้ชิงเทียนเนี่ยร้ายกาจจริงๆ ขนาดเจอคู่ต่อสู้อย่างโจฟาน เขายังกล้าออมแรงไว้อีกอย่างนั้นเหรอ เขาเปล่าออมแรงหรอกนะ ฮะ โจฟานต่างหาก ที่เป็นคนที่ใช้พลังมากจนเกินไป และเขา ก็ได้ข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปตั้งนานแล้ว นี่เจ้าไม่เห็นหรอ ว่าอัศนีม่วงของเขาเริ่มส่องแสงเบาบางลงแล้ว และร่างกายของเขา ก็เริ่มจะไม่ไหวด้วยเหมือนกัน เขา น่าจะพึ่งพาเจ้าอัศนีม่วงนี่ เพื่อเพิ่มพลังของเขา ในตอนที่เขาเข้าปะทะกับหวงปู้ชิงเทียน แต่ว่า พลังนั้นมันกลับเป็นภาระต่อร่างกายของเขา เกินกว่าที่ร่างกายของเขาจะทนได้ไหว และวิทยายุทธที่ลึกลับของเขานั่น ก็ช่วยให้เขาสามารถต่อสู้กับหวงปู้ชิงเทียนได้อย่างสูสี แต่ว่าตอนนี้ เจ้าวิทยายุทธแปลกๆนั่น กลับถูกค่ายกลปิดผนึกเอาไว้ ตอนนี้เขากำลังตกที่นั่งลำบากแล้ว ถึงแม้จะดูเหมือนว่าเขาจะสามารถต่อสู้ปะทะกับหวงปู้ชิงเทียนได้ทุกครั้ง แต่ว่าที่จริงแล้วเขากำลังหมดแรง เพียงแค่นี้ เราก็รู้ผลลัพธ์ในท้ายที่สุดของการต่อสู้ครั้งนี้แล้ว <laughs> อยากเอ้ยเอ้ยเอ้ย เจ้าฟัน เฮ้ยอยาก มันได้เวลาแล้ว เฮ้ยวิชากายาจักรพรรดิพยอง เฮ้ย เออเฮ้อ ฮึมตอนนี้พลังของเจ้าหายไปไหนหมดแล้วล่ะฮะ เห็นเขาว่ากันว่าเจ้ามีลูกเล่นเยอะแยะเลยไม่ใช่หรือไง <laughs> นี่เจ้าคิดเหรอว่าข้าจะไม่รู้ ว่าอัศนีม่วงที่เจ้าใช้เนี่ย มันทั้งให้พลังเจ้าแล้วก็กัดกินเจ้าจากข้างใน ข้าไม่ได้ทำอะไรเจ้าเลยนะนี่เจ้าทำตัวของเจ้าเอง เหมือนกับคำที่เขาว่าเจ้ายอมกินยาพิษเพื่อดับกระหาย จริงๆแล้วเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ทัดเทียมกับข้าเลยด้วยซ้ำ อ๋ออ๋ออ๋อ ช่างน่าเสียดายจริงๆ
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ